สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันช้าหน่อยแต่ก็มานะคะอ่าวันนี้ก็พี่น้องทวงสูตรล่างเนาะอ่าขอโทษด้วยช้าเพราะว่าติดภารกิจเยอะมากนึงนังไปหมดเนาะแล้วก็พรุ่งนี้สัญญาว่าจะ นำอ่าเลขวิ่งมาให้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการเลขวิ่งงวดนี้จะต้องเร็วหน่อยเพราะว่า อ่าวันนี้ก็เป็นวัน วันที่หกแล้วเนาะ วันที่หกแล้วพี่น้อง โหวันนี้เป็นอะไรที่ร้อนมากยังไม่เมษาเลยร้อนมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนาะแล้วก็ขอบอกพี่น้องว่ากะปิมาแล้วนะคะ กะปิหวานมาแล้วนะคะพี่น้อง <coughs> กะปิหวานมาแล้วเนาะแล้วก็วันนี้ก็เตรียมส่งพี่น้องหลายท่านแล้วนะคะเตรียมรอรับนะคะเอ่อไม่ทราบว่ารอบนี้มาช้าเพราะว่าเอ่อไม่ทราบว่าเกี่ยวกับอะไรเหมือนกันพี่น้องก็รอกันอยู่ อ่ารถใหม่เพิ่งมานะคะแล้วก็เตรียมส่งเนาะใครอยากได้ก็โทรเข้ามานะคะเบอร์นี้นะคะศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สองแล้วก็ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด แปดเนาะ แล้วก็พี่น้องถามมาว่า กำลังวันตัวเยอะไหมกำลังวันน่ะมันเป็นที่ฮือฮาเพราะว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะ สำหรับคนที่ ไม่ต้องการ มีเลขตัวเองอยู่แล้วแล้วก็อยากได้กำลังวันเพื่อความแน่ใจคัดถ้าคัดละสองสามตัวพี่น้องแต่ถ้าเอาทุกตัวมันก็จะมีตัวเด่นบางบางทีตัวเด่นสามตัวสี่ตัวเขาก็จะไขว้ใส่กันมันก็จะหลายตัวเหมือนกันอาจารย์ก็บอกตามตรงนี่แหละกำลังวันยังไม่เคยผิดงวดที่แล้วใครมีก็ต้องรู้เนาะ กำลังวันน่ะที่แล้วอ่ะ <coughs> มันจะออกอะไรก็แล้วแต่กำลังวันข้างบนสามหกเนาะหกสามสามหกข้างล่างศูนย์เก้าเก้าศูนย์ออกหมดนะคะออกหมด แต่ถ้าพูดถึงสูตรโต๊ดอ่ะมันได้อยู่แล้วล่ะจะเบิ้ลหามตองจะออกเลขอะไรก็แล้วแต่อันนั้นสูตรโต๊ดคือได้เนาะทีนี้ว่าจะไปตรงเลขห้ามเลขหวงอะไรเขาหรือเปล่าเท่านั้นเองงวดนี้จะพยายามให้เร็วที่สุดให้พี่น้องได้ซื้อหากันเร็วที่สุดไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อ่าพี่น้องอยากได้เลขวิ่งพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะพยายามที่สุดพรุ่งนี้พี่น้องรอแล้วกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะตามกลุ่มตามไลน์ได้หมดเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนที่พี่น้องให้อ่าให้โอกาสให้มาเนี่ยเนี่ย กะปิเนี่ยดิฉันเอาไปไว้ตรงกลางมันก็จะไปกล้องเขาจะแคปเอาเป็นโชว์แต่กะปิไม่โชว์เลข <laughs> อาจารย์ก็พยายามที่จะไม่เอาออกเนาะเพราะว่าคลิปแต่ละคลิปมันจะมีกะปิโชว์อยู่อย่างเงี้ยอืมก็แปลกจริงๆก็เลยไม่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 ถือ อ่าถ้าถืออย่างอื่นเขาก็จะ แชะอย่างอื่นเหมือนกันอ่ะก็จะลองถืออย่างนี้ดูดูซิว่าจะแชะอันนี้ไหม ก็ตามนั้นนะคะใครอยากได้อะไรก็ทักเข้ามาไม่ว่าจะเป็นสูตรโต๊ดสูตรกำลังวันบนล่างหวยดับบนล่างอะไรก็แล้วแต่พี่น้องอยากได้อะไรทักเข้ามาไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนหรือกำไลข้อมือหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะไม่ว่าจะเป็นปีเสียหรือจะเป็นพวงกุญแจแก้ชงอะไรก็แล้วแต่เนาะเป็นหยกแท้ๆนะไม่ใช่หินแท้ๆนะหยกแท้ๆเนาะเอ่อ เอ่อเราไม่เอาหินมาใส่ให้มันหนักข้อมือเราเพราะฉะนั้นเอาหยกเอาไหมเอาพวกนี้ใส่ข้อมือของเย็นๆเอามาใส่ดีกว่าเนาะ เอ่อเพราะฉะนั้นก็แล้วก็เป็นสิ่งที่ปลุกเสกแล้วด้วยเอาเป็นเป็นสิริมงคลใครอยากได้ก็ทักมาอ่ะ อ่ะพูดไปแล้วก็ จัดก็เลยอันนี้บนเนาะพี่พี่น้องบนก็พี่น้องก็แคปได้เลยนะคะ อันนี้บนเนาะ บนก็เลขอันไหนสวยอันไหนชอบก็จัดไป อาจารย์ก็จะไม่พูดอะไรมากเพราะว่าเลข คนเรา ชอบไม่เหมือนกันขนาดให้เลขตรงๆไปพี่น้องก็ยังไม่เอาบางท่านเนาะอ่ามันก็มีอย่างนั้นเนาะหลายๆท่าน เพราะว่าต่างคนต่าง ความชอบอันนี้ที่พี่น้องอยากได้เมื่อวานขอมาวันนี้ก็โทรขอกันอ่ะอาจารย์เลยก็ต้องอ่า ปลีกเวลา เลี่ยงมาเพื่อจะให้พี่น้องได้นะคะอันนี้เนาะนี่ก็คืออ่าสามตัวหลักร้อยนะคะหลักร้อยเนี่ยมาอยู่แล้วล่ะมาอ่าสามตัวหน้าสามตัวท้ายส่วนมากจะเยอะมากนะคะซื้อลอตเตอรี่อย่าลืมติดเลขพวกนี้ไว้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นเลขหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งเนี่ยแต่แต่ที่แล้วไม่เข้านะอ่าเพราะว่าก็จะเข้าหลัก อ่าสามตัวหน้าสามตัวท้ายเนาะที่แล้วอันนี้ <coughs> กล้องจะล้ม ที่แล้วอันนี้พี่น้อง เข้าเหมือนกันเข้าทั้งหกทั้งสามเลยเนาะ นะ ชอบอันไหนก็จัดไปแล้วก็รอบใหม่ก็ประมาณนี้อาจารย์ก็เขียนไว้ให้นะคะ มีหกมีสามมีเจ็ดมีสามมีสองมีหกมีศูนย์มีหนึ่งมีห้าข้างล่างมีเก้ามีศูนย์มีสี่ ข้างล่างไม่ค่อยเข้านะ <coughs> อ่ะแล้วชุดคัดเล่นเนาะ ชุดคัดเล่น ถ้าอยากได้อะไรก็จัดไปพี่น้องเนาะ เนี่ย ถ้าถ้าได้เลขประจำตัวเองเราก็คัดเอาในนี้แหละมันก็จะมีในนี้บางทีก็เข้าทั้งบนทั้งล่างบางทีก็ตรงๆบางทีก็กลับนะอ่าไม่แน่ใครเข้ามาใหม่อย่าอย่าคิดว่าให้หมดขนาดนี้ไม่ใช่นะคะเอาไปคัดนะคัดเอาชอบเลขอะไรก็คัดเอาเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนงวดที่แล้วอ่ะ ชอบเลขเก้าก็คัดเอาแต่เลขเก้ามันก็จะมีเก้าศูนย์ศูนย์เก้าอยู่ในนี้ประมาณนี้นะ <coughs> ทานน้ำเย็นเจี๊ยบไปไอ <coughs> มันร้อนทนไม่ไหวก็อยากทานเย็นๆเนาะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ พี่น้องเอ่อปีเสียที่อยากได้กันอยากเป็นเจ้าของอยากเข้าคู่ อาจารย์ก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเนาะเพราะเพราะว่าจะบอกพี่น้องก่อนว่า <coughs> พี่น้องบางท่านรอให้รวยก่อน รอให้ดีก่อนรอให้มีก่อนรอให้สะดวกก่อนบางบางท่านก็ขาดคู่ขาดข้าง บางท่านเอาขาวไปคู่กับเขียว เป็นนางพญาด้วยกันแล้วก็บางทีขาวมันจะใหญ่กว่าเขียวบางทีก็คู่กันไม่ได้เนาะ ทีนี้ว่าบางท่านก็ชอบสีขาวบางท่านชอบสีเขียวเงี้ยเมื่อก่อนนี้ก็แอดมินก็คุยไม่รู้เรื่องแนะนำมาอาจารย์ก็แนะนำให้ไปก็เออประมาณนั้นท่านอยากได้คู่ของเขาเหมือนอย่างเงี้ยสองสีอย่างเงี้ยใครมีสองสีเราก็เอาสองสีที่ขาดคู่เข้าไป บางทีของกำลังเดินทางเงินไปแล้วนะมาหาเฮงไปแล้วนะพี่น้องมีอย่างนั้นจริงๆหลายคู่หลายท่านมากนะคะใครอยากได้อะไรก็ทักมาแล้วกันแล้วก็พรุ่งนี้เลขวิ่ง จะไม่พูดรอบนี้จะไม่พูดพี่น้องดูเลขเอานะแล้วก็ วี ไอ พี เตรียมจัดแล้วกัน วี ไอ พี รอบนี้เตรียมจัดเพราะว่าจะให้เร็วนะ อ่าบางท่านโทรมาทวงไม่ต้องโทรค่ะเจ็ดวันหลังหวยออกแต่ว่าบางทีก็จะไปเร็วบางบางรอบก็จะบอกแล้วว่าไปเร็วไม่ต้องทักเข้ามา วี ไอ พี นั่งรอเลขอย่างเดียวนะคะอาจารย์บอกก่อนไม่ต้องทักไม่ต้องถามทำไมจะเข้าเมื่อไหร่จะยังไงยังไงไม่ต้องถามนะคะรอรับเลขนะคะถ้าจะคุยเรื่องอื่นได้เรื่องหวยเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกกติกาไว้ว่าก่อนหวยออกเจ็ดวันพี่น้องจะได้รับเลขแต่ว่าบางทีก็จะเร็วกว่านั้นแต่ถ้าหากว่ามันเกิดอาการว่าเอ๊ะผ่านเจ็ดวันไปแล้วยังไม่ได้หวยนี่อันเนี้ยควรทวงนะคะแต่ถ้ายังไม่ถึงเนี่ยเพิ่งจะได้แปด เก้าวันสิบวันพี่น้องทวงมาแล้วมันมันไม่ได้นะคะ อาจารย์ต้องเชื่อมั่นต้องเอาให้แน่ให้นอนก่อนถึงจะให้ไปเพราะว่าเงินทองมันของหายากนะมันต้องเอาให้แน่เอาแน่ๆแล้วมั่นใจก็ให้เนาะ เอาละ วันนี้ก็เข้ามาคุยแล้วก็เอาเลขมาให้พี่น้องเนาะเพราะว่าจะเอาเต็มสิบนาทีเลยไม่ได้ อ่าบางท่านก็จะบอกว่าอาจารย์คุยนานไม่ได้นานหรอกค่ะพี่น้องเนี่ยเพิ่งแปดนาทีเนาะอ่าเพราะว่า กะปิมาแล้วก็จะมาบอกพี่น้องว่ามาแล้วพี่น้องบางท่านก็รอเนาะอาจารย์ก็เลยมาบอกให้นะคะอ่ะแล้วก็ส่งไปแล้วก็มีนะคะใครอยากได้อะไรก็ทักเข้ามาเนาะอ่ะอยากได้ของแก้ชงอยากได้เลขอยากได้อะไรอยากเข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี อยากได้กำลังวัน ทักเข้ามาโทรเข้ามาตามนี้แคปเบอร์ไว้นะคะมีอะไรก็ทักถึงกันได้วันนี้ขอจบแค่นี้นะคะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทำงาน กันอย่างมีคุณภาพ ทำทำอะไรก็ขอให้ได้เงินได้ทองนะคะสุขภาพดีวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ